คุยกันถึงเรื่องการส่งนาฬิกามาซ่อมทางไปรษณีย์นะคะยกตัวอย่างในการเรือนนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณโรนชัยอธิบายให้ฟังว่าวิธีการส่งนาฬิกามาซ่อมที่นักนาโนท,ทำยังไงบ้างค่ะสวัสดีครับนาฬิการเรือนนี้นะครับเป็นแท็กคอยเออร์ลิงค์นะครับผม ลูกค้าได้สอบถามมาทาง l i n e Official ของแมกนาโนนะครับผมถ้าสอบถามเข้ามาปุ๊บเนี่ยทางแอดมินจะมีการส่งแบบฟอร์มให้ลูกค้าแบบนี้ลักษณะนี้นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้กรอกรายละเอียดนะครับเพื่อจะให้ช่างเนี่ยทราบรายละเอียดเบื้องต้นนะครับว่านาฬิกาเป็นอะไรบ้างนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมทางช่างได้รับเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยช่างจะโทรแจ้งลูกค้านะครับอย่างเรือนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้โทรสอบถามลูกค้าว่าลูกค้าสะดวกจะเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานครนะครับเราจะส่งทีมงานนะครับ ไปส่งนาฬิกาเรือนนี้ให้ลูกค้าถึงที่เลยครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงานของเราก็จะจัดส่งนาฬิกาให้ลูกค้าตามสถานที่ที่ลูกค้ากำหนดไว้เลยนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Li@ n e m a c n a n o หรือโทร0923026900เรามีทีมงานคอยให้คำตอบลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะคะ m a c n a n o ยินดีให้บริการนะครับ